ดูดิเขาให้ไปบินชนเป้าไปบินชนกันเองซะงั้น
มึงพูดถึงใครวะแบงค์
เห็นป่ะขอสองสามทีเนี่ยทีเดียวติดจึงจึงจึง โอ้โห
เอา เครื่องบินสามดีพร้อม
พร้อมพร้อมครับผมคุณบินสามดิ
กันภัยขึ้นมาแล้วน้องริว
อ่า
โอ เอส น้องชาย
เสียงเครื่องนั้นมันเล้าใจจริงๆสะทกสะท้าน เอาแล้วครับแม่ ที่กันโอเคครับเดี๋ยวขึ้นพร้อมกันใช่ไหมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูลีลาการบินนะครับท่าทางจากทีมงานไพลอต นำทีมโดยพี่ลิวพี่แบงค์นะครับ มือโปร แห่งประเทศไทย อ่า เอาละครับกี่ลำเนาะหนึ่งสองสามสี่เอาห้าลำเลยเหรอ
ห้าลำห้าลำ
ห้าลำอ๋อตอนแรกบอกว่าสี่ตอนนี้มาห้าแล้ว เดี๋ยวเรามาดูห้าลำนี้ครับจะบินกันยังไง
มีที่นี่ทีเดียวนะ
เดี๋ยวครับ
ห้าลิตรไมอามี่
ผมก็เห็น ไม่เชื่อหรอกผมก็เห็นเขาไปบินที่อื่นเยอะแยะเลย
มึงจะพูดเพื่อ
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขาจะชนกันเองใช่ไหมเนี่ย
เออเออรอเป้า
เราเปล่า อ่าเดี๋ยวขึ้นพร้อมกันนะครับนับหนึ่งถึงสามเอาเลยนะ
สาม
นี่อย่าเพิ่งดิใจใจร้อนอ่ะ ให้เครื่องบินเขาตั้งรันอ่าเอายังครับหนึ่งสองสามไป อ่ายังไม่มีใครไปเลยยังไม่พร้อม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เอาไม่ได้ยินอ๋อเอาไปแล้วลำหนึ่งอ่า
อ้าว
แน่โอ้โหสวยงามโอ้โห
เอ้ย
เอาละครับ โอ้ยสวยงามครับเก็บภาพไว้เยอะๆนะครับผมจะได้ไปก๊อปปี้ใน Facebook Instagram เอาละครับบินเป็นหมู่ครับ
อ่ะเมื่อยคอ
บิน เดี๋ยวนะบินเป็นหมู่เขาบินสูงกันอย่างนี้เหรอ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยอ่า มาแล้ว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  มาแล้วเริ่มต่ำเริ่มต่ำลงมาแล้ว
กันภัยลงมาก่อนเพื่อนนะครับ
ทำไม ทำไมพี่แบงค์ไม่บินเนี่ย เออมาแล้วสวยๆครับ
เออแบงค์บอกถ่ายรูปอยู่
อืม เออแหม่
อ่ะ
เอาไอ้ ยังไงยังไงยังไงใกล้ไหมใกล้ไหม อ่าสามลำสุดท้ายว่าไงอ่ามาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สุดยอดมาแล้วมาแล้วอืม สวยงามจริงๆนะครับอ่า ก็เก็บภาพเอาไว้นะครับผมจะได้ไปก๊อปปี้ใน Facebook Instagram สวยงามครับ
เอาครับมีกล้องหยิบกล้องนะครับ
อ่าผมไม่มีกล้องหยิบลำโพงได้ไหม
ได้ได้
โอเค ดูสวยงามจริงๆ แม่ โอ้โห เป็นไปได้ยังไง เร็วเร็วเช็คเร็ว แม่เสียงดังกึกก้อง ทั่วสนามบิน แม่ ทีเงี้ยไม่มีใครขออะไรเลย <laughs> อ่ะมายังไงเกี่ยวโอ้โห เอาแล้วครับสามลำสี่ลำซ้อนกันซ้อนกันไหมซ้อนกันไหม อ่าสวย ฝั่งกันนู้นครับเขา ถ่ายรูปกันใหญ่เลยอ่าสวยงามครับอือหือ เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวกลับไปบ้านครัวเย็นนี้ทำเลยนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้บินหมู่แบบเนี้ย
อาจารย์กิตดาต้องต้องบันทึกภาพไง
โอ้โหลำที่หนึ่งผ่านไปลำที่สองเข้ามา
โอ้โห
สามสี่ห้า
ลอย
สวยงาม
โอ้โห
โอ้สุดยอดโอ้โห
ฮะฮะเจ็ดหมู่ เฮ้พี่ทศพี่ทศมีเจ็ดหมู่ไหมครับ
พี่ทศมีเจ็ตหมู่ไหม
พี่ทศบอก อะไรกันอีกแล้วเนี่ย
อ่าสวยงามครับเชื่อว่าฝั่งกันโน้นนะครับมองกันมาทางนี้นะครับ ว่าอะไรบินกันอยู่ข้างบนท้องฟ้า สวยงามจริงครับแหม อยากเห็นฮอปนะครับฮอปข้างหน้าสักห้าลำนะครับฮอปมาใกล้ๆให้พี่ๆท่านผู้ชมกำลังที่ถ่ายภาพเก็บภาพเป็นความประทับใจสักนิดครับ อ่าโอเคเดี๋ยวใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ประทับใจหรือระทึกใจ มึงแยกให้ออกนะ
<laughs> เขาต้อง อ่าเขาต้องฮอปกันอยู่แล้วนะฮอปอ่า อ่าเริ่มเข้ามาแล้วนี่เริ่มเริ่มเข้ามาอ่าเดี๋ยวเขาจะฮอปนะครับ ยังยังยัง หลบกันแล้ว โอ้โห ยังไงยังแหมสวย
โอ้ โห
โอ้โหสวยงาม ดูกันเอาเองนะครับ
เอ้า
อือหือ
อ๋อเขามี pattern ของเขาเนี่ย
อ๋อไม่เหมือนเมื่อตอนบ่ายใช่ไหม
อ่า
อืมโอ้โห
เป็นไงเป็นไง
สวยงามจริง โอ้โห สี่สิบห้าองศา อือหือ เดี๋ยวจะลงนะครับขอฮอปสักห้าลำนะครับฮอปฮอปสักห้าลำ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูฮอปหรือหอบ ตอนนี้กองกลางเชียร์ได้มา <laughs> มาเป็นกระจุกกันแล้วอ่าสวยงามครับแม่ มาแล้วครับอ่าดูดิจะฮอปไหมห้าลำนี้ อ่า ยังไงยังไงไง มาแล้วโอเคเริ่มตั้งแล้วครับเริ่มตั้งแล้วอ้า
เอาเอาถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปเลย
วใครมีมือถือ ใครมีมือถือเตรียมขึ้นมาครับแล้วกดไปที่วิดีโอกับภาพถ่าย
เอ๊ะมาแล้วมาแล้ว
อ่ามาแล้วครับแม่ ฮอปเลยครับฮอปแล้ว
ฮอปรอแล้วสอง
อ่าฮอปแล้วนี่ครับสวยงามครับสวยงาม
ลำที่สาม
ลำที่สามมาแล้วลำที่สี่ก็กำลังมาห้ากำลังติดตามนะครับ
อ่า
แล้วของพี่แบงค์ลำไหนครับผมอยากรู้ <laughs> อ่ายูทูบยูทูบอ่าสวยจริงๆครับอ่า เอาแล้วครับ สวยมากครับสวยจริงๆอ่าอ่ะตามอีกได้ไหม
หาดูยากถ่ายเยอะๆถ่ายเยอะๆ
อ่า ตามอีกได้ไหมเอ้ย
เอา
เอาเอาละ เฮ้ยเอาไงลำเขียวเขียวต่ำไหมเขียว อืม
กันภัยบอกเดี๋ยวจัดให้พี่
เอ้ยสวยจริงๆนี่ใครมีมือถือนะครับถ่ายไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปก๊อปภาพด้วยนะครับ สวยงาม
หน่อยเดียว
สวยงามจริงๆ ลำนี้ไงไงท้องนี่ไงมาแล้วของพี่กันภัยใช่ไหมลำนี้อ่า
ลำเขียวลำเขียวกันภัย
ลำเขียวใช่ไหม อ๋อพี่กันภัยรู้สึกวันนี้ฟ้าแชมป์ไป สปอตเตอร์เขาให้ล่อเป้าเดี๋ยวตัวเองชนะตัวเองเฉย
การพ้นท้องแล้วนะครับ
โอ้โหไงเล่นลีลากันแล้วครับ
เอาละเอาละ
เอ้ยยังไง บิดซ้ายบิดขวาบิดหน้าบิดหลัง พี่แบงค์บอกใจเย็นๆเอาเครื่องบินกลับบ้านมั่ง อืมตอนนี้เสียวกันแล้วโอ้โหดู
แบงค์บอก pattern นี้ซ้อมซ้อมมาห้าชั่วโมง
โอ้โห เอาลำอื่นขึ้นสูงนี่เลยลำอื่นขึ้นเลย
เอา
โอ้สุดยอดจริงๆครับลำอื่นหนีตายเอาไม่เอาดีกว่าขึ้นสูงแล้ว สุดยอดครับสุดยอด เครื่องบินปลอดภัยนะบินปลอดภัยก็โอเคแล้วครับ
เมื่อเมื่อกี้โชว์ใช่ไหม
ผมว่าไม่โชว์เราเรื่องจริงนี่แหละ
เป็นการแสดงเป็นการแสดง
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับเห็นแบบนี้ที่ว่าเครื่องบินชนแล้วอยู่ได้ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ
โอ้โห
เออพี่กำไพเคยบอกไว้ว่าในประเทศไทยนี่ใครก็ได้อะตอนบินสปอตเตอร์อะ โอ้โหตะเกียวแน่นอนจริง
รู้เป็นยังไง
เอายังไงโอ้โหโอ้ยเสียทุกวินาทีโอ้โห ถ่ายกล้องห้ามพลาดนะครับวิดีโอห้ามพลาด
เขาบินเขาบินเหมือนมี
เดี๋ยวมันต้อง
air
มีเซ็นเซอร์เหรอ
air brake air brake
เดี๋ยวเรามาดูครับมันต้องมีสักช็อตหนึ่งอะที่ว่าต้องเปี้ยงอะ
มึงนี่แช่งทุกงานนะแบงค์
ก็เครื่องบินผมไม่มีผมก็เช็คก็ได้
มึงบอกลำขาวลงมาได้ไหม
ลำนี้คงยาก เอาละครับดูดิจะยังไงดับเครื่องลงกันหมดทุกลำไหม
เอาแล้ว
อันนี้จะแข่งบินนานใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนู้นบินหลายนะ เอาแล้วเริ่มดับเครื่องมาทีละลำแล้วครับมาแล้ว โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
เนี่ยทุกลำต้องดับเครื่องลงนะครับ
ประหยัดน้ำมัน
ฮะ
เป็นเครื่องไฮบริด
เครื่องบิน สวยงาม โอ้โหดับเครื่องลงกันนะครับแม่
โอ้โห ขอบคุณเลย
สวยนี่
นี่ผมรอดูลำ
รอดูลำเขียวอะ
มาแล้ว
ผมรอดูลำเขียวอะ ลำ ใช่ลำเขียว reverse มาด้วยครับลำเขียวยังไง
กันไว้บอก
ต่ำไหม
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
ต่ำไหมยังไงโอ้โห
ยัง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 อีก
ยังไง ยังอีกฮะยังไงโอ้โห สวยจริงๆ โอ้ยเดี๋ยวดู
สวยงามมากครับ
นี่เดี๋ยวดูลำสุดท้ายต้องมีช็อตเด็ดลำสุดท้ายเนี่ยเอาไงครับลำสุดท้ายมาแล้วดับเครื่องลงมาแล้วลำสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกัน
ลุ้นทั้งสนามอะ
โอ้โหเครื่องจะติดดูครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เป็นไงอือหือ
ยังยัง
ยังยังยัง
ชายบอก
เขาจะ reverse ลงใช่ไหม นี่สวยงามขอเสียงตบมือเลยนะครับครับขอขอบคุณนะครับผม
ปิดท้ายด้วยน้องชายนะครับ
อ่า อ่าเครื่องบินเจ็ตมีบินหมู่ไหม จับฉลากเลยไหม
จับเลยไหม
เอาจับเลยมืดแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
จับฉลาก
อ่าเดี๋ยว
รอลุ้นอยู่เนี่ย อาจารย์ชาตรี อาจารย์ชาตรีบอกอยากโดนจับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาอ่าเริ่มจับฉลากกันเลยนะครับ พี่ๆทุกท่านที่ซื้อตั๋วบัตรไว้นะครับก็เดี๋ยวเตรียมมาดูรางวัลดู number นะครับ ว่าเป็นเบอร์อะไรเอาเลยเนาะ เดี๋ยวผมก็เตรียมแล้วล่ะ อ่ะตอนนี้เราก็เริ่มจับของรางวัลแล้วนะครับ อย่าลืมอ่าหางบัตรนะครับพี่อ่า หางบัตรอ๋อเตรียมตัวเดี๋ยวจับฉลากกันแล้วประกาศชื่อเออประกาศ